คนขับรถบรรทุกหกล้อของบริษัทชื่อดังนะคะ จอดรถทำภารกิจส่วนตัวค่ะ อยู่ข้างทางในขณะที่เกิดฝนตกปรากฏว่าจู่ๆมีมอเตอร์ไซค์ค่ะที่วิ่งตามหลังมาชนปังเข้าไปค่ะ ส่งผลให้เสียชีวิตคาที่เลยนะคะ โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อช่วงประมาณ สิบแปดนาฬิกาวันนี้ตำรวจรับแจ้งเกิดเหตุนะคะ รถมอเตอร์ไซค์พุ่งชนท้ายกับรถบรรทุกหกล้อค่ะ จนคนขับมอเตอร์ไซค์เสียชีวิต เหตุเกิดในพื้นที่หมู่หก ตำบลท่าช้าง อำเภอบางกล่ำ จังหวัดสงขลาค่ะ ซึ่งเป็นจุดที่เป็นขาออกจากตัวเมืองหาดใหญ่ โดยที่เกิดเหตุนะคะ พบรถบรรทุกหกล้อยี่ห้ออีซูซุสีขาวค่ะ จอดอยู่ริมถนน และก็ด้านท้ายรถบรรทุก ตรงล้อหลังฝั่งขวามีรถมอเตอร์ไซค์นะคะ ถลายเข้าไปอัดคาอยู่ใต้ท้ายรถ และก็กันชนท้ายรถบรรทุกได้ถูกแรงชนจนงอพับเข้าด้านใน นอกจากนี้ใกล้กันก็ยังพบศพของคนขับมอเตอร์ไซค์ก็คือนายรัชภูมิเพชรศรีชาวอำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลานอนเสียชีวิตคาที่สภาพน่าจะถูกแรงอัดนะคะ จากการชนอย่างรุนแรงจน มีบาดแผลที่บริเวณศีรษะและก็หมวกกันน็อกแตกกระจาย จากการสอบสวนคนขับรถบรรทุกนะคะของบริษัทชื่อดังรายนี้ ซึ่งให้การเบื้องต้นว่าในช่วงเกิดเหตุตัวเองได้ขับรถลงมาจากเนินหน้าร้านรุ่งโรจน์เฟอร์นิเจอร์ และก็มีการขับชิดซ้ายจอดอยู่ข้างทางค่ะ โดยบอกว่าจะแวะปัสสาวะริมทาง แต่ปรากฏว่าจู่ๆก็มีมอเตอร์ไซคันนี้ล่ะค่ะ ขับมาด้วยความเร็วนะคะ ชนอัดเข้ากับท้ายรถ จนเกิดอุบัติเหตุและก็เสียชีวิตดังกล่าวนะคะ ซึ่งเตบอกว่าพอได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็รีบลงมาดูปรากฏว่าโอ้โหช่วยไม่ทันเลยค่ะ เพราะว่าเสียชีวิตทันทีเนื่องจากว่ารถมอเตอร์ไซคันนี้น่าจะขับมาด้วยความเร็วมาก ซึ่งทางตำรวจได้มีการลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน และก็จะมีการประสานหาญาติผู้เสียชีวิต รวมทั้งบริษัทประกันภัยเพื่อดำเนินการในทางกฎหมายต่อไปค่ะ